วิธีการต่อจอย Xbox Series X เข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะ อุปกรณ์หลักก็จะมีของผมนะ จะเป็น Xbox Controller เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น USB dongle นะครับ ใช้ตัวนี้นะ ผมไม่ได้ต่อกับบลูทูธนะครับผม นี่ หลักๆเลยเนาะ ก็ เอาตัวนี้ นี่ เสียบอย่างนี้นะ ตัวนี้มันจะมี ปุ่มกดข้างบนนี่นะ เห็นไหมเนี่ย มันกดได้เนาะ กดเนี่ยดังกึบๆเนี่ยเนาะ เอาไปเสียบกับช่อง USB ก่อนนะ เดี๋ยวเอาใส่ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็น USB นะครับ USB ธรรมดานี่แหละนะครับ ไม่ต้องแบบเป็น USB สีฟ้านะ อันนี้มองไม่เห็นหรอกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู พอใส่เข้าไปแล้วก็กดค้างนะ ไอ้ปุ่ม อันนี้คือเสียบลงไปนะ กดค้าง นะครับ มันจะกระพริบ จุดมันกระพริบอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วมาดูที่ ตัว controller ของเรานะ ให้เรากดปุ่มตรงกลางนี้ ปุ๊บ ค้างไว้ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้น อันนี้คือเชื่อมต่อสำเร็จละ อันนี้คือการเชื่อมต่อที่แบบเราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ไอตัวตรงนี้มันก็จะมีปุ่ม หน้าไฟมันก็จะกระพริบอยู่อย่างนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้มันก็จะ ค้างอย่างนี้ แสดงว่าใช้ได้ละ แต่ถ้าเราเชื่อมต่ออย่างนี้แล้วมันมีบางกรณีนะ มันใช้ไม่ได้ กรณีแรกคือถ่านหมด นะ ถ่านหมดมันก็ยังจะกระพริบ ตรงนี้ไฟตรงนี้มันจะกระพริบอยู่นะครับ อันนั้นก็ให้ไปเปลี่ยนถ่านซะนะครับ แล้วก็ตัวนี้2คือมันยังไม่ได้ pair นะครับ ก็ลองกดไอตัวข้างบนนี้ นะ แล้วก็กดไอตัวข้างบน dongle นั้นอีกรอบนึงนะครับ พอมัน pair จับคู่กันได้แล้วเนี่ย กดอันนี้ค้างไว้กระพริบกระพริบกระพริบเนี่ย pair จับคู่แล้วมันก็จะสามารถจะเชื่อมต่อแบบนี้ได้อะลองดูนะ
เว้นความเงียบให้กับ